มีใครเห็นน้องมาดาไหม น้ำปั่นผู้ใดวะ น้ำปั่นผู้ใด
เป็นเอือก
ให้กินแน่เด้อ ให้ซิมแน่เด้อ มีใครเห็นน้องมาดาไหม เอ้า ไปลี่อยู่ใส่วะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย พ่อไม่เห็นเลย เอา มันหมูบคูซูอยู่นี่ตัวเนี่ย <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้วบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบ เห็นแล้ว เห็นแล้วพ่อเห็นแล้ว ออกมา ออกมาเลย ออกมาเลย เอาเอาเอา
ว้า
ออกมาเลย อ่ะ อ่ะ ของพ่อ ของพ่อ เอา เมื่อยไป กินน้ำก่อนซะนะ กินน้ำก่อน เอาน้ำเย็นให้น้องมาดากิน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแฮงบ่
แฮง
แซ่บ แซ่บแฮงส่ำใด ฮะ ฝากกดติดตามหน่อยเร็ว น้องมาดา เอาเร็วๆ บ๊ายบายก่อน มาดา ฝากกดติดตามช่องอะไรนะ ช่องอาริยา มาดาใช่ไหม